ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้อยากจะมาพูดจากันในเรื่อง ถมน้ำถมดิน ก็มีเหตุที่ระลึกขึ้นมาณวันนี้ ก็มี การ ปรับที่ถมดินกัน ก็มีโอกาสได้น้อมถึงสัจธรรมของชีวิต พวกเราทั้งหลาย การใช้ชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางบั้นปลายชีวิต ก็ต้องน้อมดูตำนานนะบรรพบุรุษเรา ใช้ชีวิตกันมาอย่างปราณีต ต่างๆนานาเหล่านี้ ในที่สุดความปราณีตก็ไม่เหลือซากเหลือ อนุสรณ์ให้เราได้เห็นได้ดูกัน นะครับ สองสามรุ่นก็เลอะเลือนลืมกันไปนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เราจะน้อมมาเล่าสู่กันฟังว่า ทำไมผู้พูดจึงได้หยิบปริศนาเรื่องถมน้ำถมดิน มาให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ได้ยินได้ฟังกัน อย่างไรก็ตามต้องแยกเป็นสองสองเรื่องด้วยกันนะครับชีวิตเนี่ยประกอบสองทาง ของการใช้ชีวิตในกระแสโลก ในกระแสโลกเราก็ต้องเรียนเรื่องวินัยและก็กฎต่างๆ กฎระเบียบกฎหมายกฎศีลธรรม กฎแห่งความกตัญญูต่างๆเหล่านี้เป็นหน้าที่ในกระแสโลก ที่เรานั้นจะใช้ชีวิตกัน ด้วยเหตุของปัจจัยสี่นี่แหละครับ ก็เป็นเหตุใหญ่ทำให้มนุษย์เราทั้งหลาย ทั่วโลก ซึ่งมีความรู้สึกนึกคิด มีการช่วงชิงแข่งขันปรารถนาจะให้ ตนนั้นและสิ่งรอบข้างตนนั้นมีความพร้อมเรื่องปัจจัยสี่ นะครับจึงมีการทำร้ายกันและกัน นะครับที่แคบๆก็เป็น ในครอบครัวขยายวงมาก็เป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอ ถ้าขยายใหญ่ขึ้นไปก็จะเป็นภูมิภาคเป็นประเทศ เป็นทวีปต่างๆแล้วก็ทั่วโลก เหล่านี้ครับในกระแสโลกสังเกตได้นะครับว่าการใช้ชีวิตในกระแสโลกไม่แตกต่างกัน ในเรื่องปรารถนาจะหาความสุขความพร้อมให้ชีวิตนั้นมีความสมบูรณ์ที่สุด ของชีวิต นะครับปรารถนาสิ่งที่พึงพอใจ เก็บเกี่ยวเอาไว้ในชีวิตตนนะครับ ก็เป็นสากลทั่วไป เราจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ตามการที่เราไม่ได้มีโอกาสได้พิจารณาธรรมชาติสัจธรรม ในพระรัตนตรัย เราทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะเข้าใจ ทำไมว่าปัจจัยสี่นั้นเป็นเครื่องใช้ชีวิต ชั่วครั้งชั่วคราวในระยะหนึ่งที่เรามีชีวิตเท่านั้นเอง แต่นี้แต่นี้เราจะพูดกันในสองส่วนส่วนที่สองนั้น เรียกว่าใช้ชีวิตในกระแสสัจธรรม นั่นหมายถึงความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นการที่เราต้องหยิบว่าส่วนที่สองอย่างนี้เอามาเราก็ต้องน้อมดูว่าตำนานประวัติศาสตร์ต่างๆเราจะได้ยินนะครับแต่เราไม่เคยเห็น ว่าบรรพบุรุษของเรานั้นใช้ชีวิตกันในการที่ เขาเรียกป้องกันตัวในการที่จะต้องไขว่คว้า หาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงชีวิตกัน ด้วยความปลอดภัยด้วยความ เขาเรียกมุ่งมั่นต่างๆเหล่านี้ นี่ครับเป็นเหตุอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง น้อมสู่ความไม่เที่ยงความที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นะครับหลายท่านมาแล้วก็มีการล้มหายตายจากปิดตำนานชีวิต กันไปรุ่นต่อรุ่น แต่เราก็ได้ยินได้ฟังนะครับท่านโน้นท่านนี้มีตำนาน ให้เราได้ยินได้ฟังกันแต่ก็ไม่เคยรู้จักมักคุ้นกัน นะครับรุ่นแล้วรุ่นเล่านี่แหละครับนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ซ้ำๆกันอย่างนี้ ทีนี้สิ่งที่เราไม่ได้น้อมระลึกเราคิดเสมอว่าสิ่งนั้นเป็นของไกลตัวเรา เราจะมองดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราว่าชีวิตเรานั้น ยังมีโอกาสหาความสุขในกระแสโลกอีกเนิ่นนาน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นใช้ชีวิตด้วยความเผลอเลอ ด้วยความประมาท นะครับบางทีก็ไปคล้อยตามกระแสของโลก จนเกิดการยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นไม่บาปสิ่งนี้ไม่ บาป อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ คราวนี้คำว่าบาปหมายถึงความเป็นทุกข์นะครับสั่งสมไปด้วยความไม่ถูกใจความไม่ได้สมปรารถนา ความไม่ได้อย่างใจต่างๆนั่นเป็นบาปในขณะที่เรานั้นเป็นมนุษย์อยู่ แต่ถ้าหากว่าบาปในกระแสธรรมนั้นหมายถึงจิตใจ ซึ่งสามารถซึ่งเราไม่สามารถนะ ที่จะทำความเข้าใจเรื่องจิตใจของตัวเราเองได้ ว่าจิตใจนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงดับไปตามสภาพที่ร่างกาย ของเรานั้นมีความเปลี่ยนแปลงและก็เสื่อมถอยดับลงไป นะครับ ส่วนนี้แหละครับที่เราจะต้องหยิบสาระเหล่านี้ เอามาอธิบายความกันว่าสิ่งที่เป็นภายในใจนั้น ก็เชื่อเหลือเกินพวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นมีโอกาส มากมายที่จะได้มีการเรียนรู้เรื่อง กายเวทนาจิตธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการพิจารณาอย่างนี้ ก็หมายถึงเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ควบคู่กันไป นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ในกระแสธรรมเท่านั้นเป็นเรื่องสัจธรรม ซึ่งเป็นความจริงจิตของเรานั้นไม่มีการดับไปตามกระแสกาย ซึ่งกระแสกายนั้น เราก็ได้ยินแต่ตำนาน ว่ามีท่านนู้นท่านนี้มีชื่อเสียงอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เราไม่เคยพบเคยเห็นเคยคุย เคยแตะต้องซึ่งกันและกัน นั่นหมายถึงเหลือแต่ตำนานนะฮะ ก็ไม่มากนักมีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราจึงจึงจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง มาเรียนรู้เรื่องกระแสธรรม ในพระพุทธเจ้ากัน เรียกว่าถมเนี่ยนะฮะถ้าถ้าความหมายครับว่าถมเนี่ย ร่างกายมนุษย์เรานะฮะเราจะเติมปัจจัยสี่ สมบูรณ์มากน้อย จนเกินฟาร์มที่เราจะเก็บรักษาเนี่ย เราก็เห็นความที่เรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ก็คือร่างกายที่เสื่อมเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะฮะเปรียบเสมือนน้ำ เทไปในพื้นที่ราบเนี่ยเทไปก็ไม่ไม่สามารถจะให้ก่อตัว ขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นวัตถุยึดมั่นถือมั่นได้ ก็ล่มสลายละลายไปนะฮะระเหยไป ไม่มีโอกาสที่เราจะปั้นเป็นรูปเป็นทรง ได้นะครับเพราะเหตุว่าร่างกายมนุษย์เรา เมื่อมีการเกิดขึ้นก็มีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการเสื่อมถอย และในที่สุดนั้นก็ดับลง นี่หมายถึงเราเปรียบเสมือนน้ำ ที่เราลาดทิ้งไปใน ที่ราบตามพื้นต่างๆ ใช่ไหมครับเพราะนั้นจะเห็นว่าร่างกายมนุษย์เรา เป็นรูปซึ่งเราสามารถแตะต้องได้ก็ตาม แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นมันจะล่มสลายไป นะครับแตะต้องไม่ได้ในที่สุดแต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็แตะต้องอีกส่วนหนึ่งเรียกว่า ถมดินนะครับ ถมดินเนี่ยนะฮะเปรียบเสมือนใจของเรา ถ้าเรายิ่งฝึกยิ่งฝนยิ่งกระทำเหมือนเราได้พบได้เจอเห็นความเจริญขึ้น ตรงข้ามกับทางร่างกายนะครับ ร่างกายมีแต่เสื่อมถอยเสื่อมโทรมดับไป ล่มสลายไปในที่สุดนะครับ แต่ใจนั้นมิใช่อย่างที่ร่างกายเป็น เพราะจิตใจนั้นเป็นนามธรรม เมื่อใจของเราเป็นนามธรรมอย่างนี้ เรายิ่งฝึกฝนเรายิ่งเรียนรู้พัฒนาเจริญสติปัฏฐาน หรือมีการฝึกน้อมระลึกเพื่อจะให้เรียนรู้ ตัวเราเองว่าจิตใจนั้นมีภาวะเป็นอย่างไรบ้าง ตามประสบการณ์นะฮะผู้พูดเองก็ ถึงปัจจุบันเนี่ยก็หลายสิบปี นะครับแต่อย่างละครึ่งของชีวิต เราจะเห็นว่าเรามีการเรียนรู้ตัวเราเองกันตามครูบาอาจารย์ชี้นำ หลากหลายวิธีการต่างๆก็ทำให้เราเห็นว่ายิ่งฝึกฝนยิ่งอบรมเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจ ของเรานั้นมีความเจริญขึ้น รู้จักสิ่งที่เป็นทุกข์หรือความเปลี่ยนแปลงอ่อนตัวดับไปเรื่อยๆ ขณะที่จิตใจของเราคลายการยึดต่างๆนั้น นะมีสภาวะเห็นเกิดขึ้นจริงคือสภาวะมั่นคง และสภาวะยอมรับความเป็นจริง แล้วก็มั่นคงจากสิ่งที่เห็นของรูปร่างกาย ในการเกิดมาแล้ว ต้องล่มสลายจากกันไป นะครับแต่สภาพจิตใจนั้น เราเห็นได้เช่นกันว่าจิตใจของเราไม่มีการดับสลาย แต่มีการพัฒนาให้มากขึ้น แต่ตั้งแต่เริ่มกำหนดการเกื้อกูลทานปัจจัยสี่ภายนอก นี่ครับเริ่มเห็นมาเรื่อยๆเริ่มดูเริ่มเห็นเรื่องมีเริ่มมีการควบคุมพฤติกรรม ตัวเราเองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จึงในที่สุดเนี่ยจะเห็นว่ามีสติมั่นคงเกิดขึ้น เห็นสภาพร่างกายที่เสื่อมถอย และร่างกายที่มีการเสพ ต่างๆนานามากมายนะครับต่อวันต่อเดือนต่อปีต่อสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเนี่ย เราดื่มเข้าไปเรารับประทานเข้าไปเนี่ยมากมาย แต่เปรียบเสมือนเหมือนศูนย์เปล่าร่างกายไม่สามารถจะรักษาให้คงกระพันไปได้ อันนี้ครับเรื่องเหตุที่เราได้เห็นกันตามความเป็นจริง นะครับส่วนจิตใจนี้นะฮะเราเห็นว่าจากประสบการณ์ที่เราได้มีโอกาส น้อมศึกษาดูตามรู้จักใจของเรา เราก็จะเห็นเช่นกันนะครับว่าสภาวะใจของเรานั้น มีความมั่นคงมี เพื่อเป็นรูปแบบ ของตัวตนของเรานะครับ ก็มีแต่อยู่กับภาวะในความเป็นจริงได้ และก็ยอมรับความเป็นจริงได้ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว กับความเป็นจริงที่ร่างกายนั้นต้องมีสภาวะเสื่อมถอยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับไป นะครับเห็นว่ายิ่งฝึกฝนยิ่งกระทำ ก็กลายเป็นยิ่งเติมให้แน่นให้มีให้เกิดขึ้น นะเปรียบเสมือนเราถมดิน จะเห็นปริมาณรูปธรรมก็เป็นกอบเป็นกำเป็นกองเป็นรูปปั้นต่างๆนะครับสามารถจะเห็นได้จากความรู้สึก ที่เรามีสตินะครับจะเห็นได้ อันนี้นะครับเป็นของที่เราเห็นว่าจิตใจนั้นไม่มีคำว่าดับสลายสูญไป มีแต่การพัฒนายิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จากเดิมเนี่ยขยันให้ทานเกื้อกูลกตัญญูดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูแลศาสนาดูแลสังคมต่างๆนั่นคือจิตสำนึก ที่ถูกสร้างขึ้น จะเห็นว่าเรามีโอกาสได้มีการพัฒนาขึ้นจากการที่เราเคยยึดมั่นถือมั่น แล้วก็สู่การคลายการยึดมั่นถือมั่น แล้วก็สู่การเจริญไปด้วย เห็นสภาพใจที่ยอมรับความเป็นจริง นะครับ นี่แหละครับที่เราต้องพูดต้องจากันนะฮะว่าสองทางของการใช้ชีวิตเปรียบเสมือนการ ถมด้วยน้ำแล้วก็ถมด้วยดิน นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับอุปสรรคต่างๆที่เราใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็มีกันเป็นปกตินะครับปัจจัยสี่ เราสังเกตดูนะครับอาหารที่เราเคยนิยมยกย่องว่าที่เราปรารถนาจะลิ้มชิมรสนั้น เราก็ได้ชิมลิ้มรสไปแต่ถ้าหากว่าเราชิมอย่างเดียวอย่างนั้นของรักของชอบวันนั้น กินซ้ำๆไปเรื่อยกินเช้ากินกลางวันกินเย็นกินวันต่อๆไปด้วยอาหารชนิดเดียวกัน นั่นหมายถึงชีวิตนะก็ไม่สามารถจะทนได้ เนื่องจากเหตุของความเป็นจริงก็คือความไม่เที่ยง นะครับเปรียบเสมือนเรานั้นไม่สามารถจะปั้นรูป ให้คงกระพันให้มั่นคงได้ เพราะใจเราเกิดปฏิฆะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องมาน้อมพิจารณาสัจธรรมความเป็นจริงในการดำเนินชีวิต นะครับของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ นะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆของการใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็เรื่องปัจจัยสี่แล้วก็เห็นร่างกายนั้น เสื่อมเสื่อมคล้อยตามไปสู่ธรรมชาติคือถึงเป้าหมายปลายทาง ก็เจ็บก็ป่วยก็ล้มตายกันไป แล้วก็ล่มสลายสู่การลืม ถูกไหมฮะนี่อุปสรรคใหญ่ของชีวิตมนุษย์เราทีนี้ทำไมถึงบอกว่าถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มร่างกาย ก็เปรียบเสมือนเรา เติมน้ำนะราดน้ำไปในที่ราบที่ ที่เนินที่อะไรก็ตาม น้ำจะถูกระเหยไปนะครับที่สุดแล้วก็จะแห้งเผือด นะครับไม่สามารถจะเป็นรูปเป็นร่างได้เช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากจะน้อมสู่อุปสรรคในกระแสธรรมเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าเกิดความไม่เชื่อไม่ศรัทธา และไม่ทำความเข้าใจและก็ไม่ยอมเรียนรู้ กันด้วย แต่ด้วยเหตุของความคิดในกระแสโลก ก็เอามาโต้ตอบเอามา ปฏิฆะเอามาเกิดความรังเกียจ ว่าสิ่งที่เป็นภพชาติเป็นบุญวาสนานั้นไม่จริงนะครับ อย่างนี้เรียกคนไม่ได้กระทำแล้วก็ปรามาสไปว่าไม่จริง เพราะฉะนั้นตามประสบการณ์ผู้พูดเองก็มีโอกาส นะครับค่อยๆสะสมไป จนเราเข้าใจและรู้จักสิ่งที่เป็นจริงในใจของเรานะครับ เนี่ยจะเห็นว่าธรรมชาติของใจเหล่านั้น ก็จะมีสภาวะของการเรียน นะครับ การเล่าการเรียนจนเกิดผลเกิดขึ้นต่างๆผลเนี่ยนะครับเกิดตั้งแต่ทำให้จิตใจของเราเริ่มดีแล้วก็ไปสู่การดีนะฮะ และไปสู่การดีที่สุด แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในความดีที่เราได้สั่งสมกระทำ แล้วก็มีความเชื่อขณะนั้นว่า เรานั้นเป็นผู้ที่กระทำเป็นผู้ที่เจริญกุศล แต่เรายังไม่ได้พิจารณาเหตุไฉนทำไม ยิ่งเกิดความรู้สึกผูกพันความรู้สึก รักใคร่ความรู้สึกรำคาญ เหล่านี้แหละครับเราต้องมาน้อมพิจารณาต่อไปอีกนะครับว่า เอาถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าเป็น ผู้ที่ทรงศีลหรือทรง ในพระธรรมหรือ เราต้องถามตอบตัวเองนะครับการที่เราทรงศีลเราประพฤติปฏิบัติดี มีเมตตาต่อคู่คนต่อสังคมต่อประเทศชาติแล้ว แล้วทำไมเราจะไม่ดี ทีนี้วาระต่างๆนะครับผู้พูดเนี่ยต้องน้อมพระธรรมเข้ามา เอามาขยายความให้พวกเราได้ยินได้ฟังเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เรายึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี ตั้งแต่เริ่มทานศีลนะครับสมาธิ อย่างนี้แหละครับทำดีเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะได้ไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ต่างๆที่เราตั้งอกตั้งใจไว้แบบนั้น นี่เหตุสำคัญถ้าเราไม่มีการประพฤติปฏิบัติ ไม่มีการน้อมเนี่ยใจของเราก็จะมีความรู้สึกเชื่อมั่น หลงไปกับกระแสของการใช้ชีวิตกระแสโลก จนคิดเองว่าเราก็รู้เหมือนกันใช่ไหม แต่ความจริงนั้นไม่ใช่นะครับพอเราเรียนรู้ไปมากๆเนี่ยเราจะเห็นจิตใจของเราเข้มแข็งยึดมั่นในความดี จากการยึดมั่นในความดีแล้วก็จะมีการเรียนรู้เรื่อง การคลายการยึดมั่นในความดี เราต้องโยกย้ายเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง นั่นคือชีวิตเราต้องเผชิญ กับความเป็นจริงต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้หรือเรียนรู้ตรงเนี่ย เราจะเห็นว่าเริ่มต้นเรายึดดี เมื่อยึดดีแล้วเราก็จะเห็นความเป็นทุกข์ในใจจากการยึดดี นะจากนั้นเราก็น้อมไปเรื่อยมีการดูมีการติดตามพฤติกรรมของตัวเรา ว่าชีวิตเรานั้นก็ไม่เที่ยงจิตใจของเราก็ไม่เที่ยง จึงเรียกว่าสภาวะที่เรารู้สึกดีใจ ได้กลับมาพบปะภรรยาสามี ในบ้านในเรือนเราก็รู้สึกมีความสุข ไอ้ความสุขที่เกิดอย่างนี้เขาเรียกว่ามีทุกข์เหตุจากการยึดมั่นถือมั่น นะชื่อว่า เขาเป็นเราเป็นของเรา เขาต้องอยู่กับเราเราต้องอยู่กับเขาเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของความนึกคิดนะครับไม่ใช่หมายถึงตัวปัญญา ดับทุกข์ทางใจได้นะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถมีความเข้าใจการดับทุกข์ทางใจได้ เราต้องมาเรียนรู้เรื่อง การที่จะพูดการที่จะคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด และสู่การกระทำที่เรามุ่งหน้าสู่การกระทำนั้น เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับเรื่องศีลสมาธิปัญญา นะครับเพราะฉะนั้นประกอบไปด้วยรูปธรรมและนามธรรมก็คือทางกาย ทางวาจาแล้วก็ทางใจ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องน้อมสู่การพิจารณาเสมอ การที่เราต้องดูกายวาจาใจนั้นเขาเรียกกันว่าเป็นผู้ที่ฝึกสติสัมปชัญญะ สามารถรับรู้พฤติกรรมนะครับของคนรอบข้าง ได้ก่อน นะครับเพราะจะรู้สึกเข้าใจแล้วก็จึงมีความเข้าใจก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีโอกาสนะได้ พบกันนะครับ ก็เหมือนเราได้น้ำ น้ำเลี้ยงใจเลี้ยงกาย นะการกระทำให้เกิด นะเกิดเกิดขึ้นเนี่ยนะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะ เห็นว่าจะต้องมีการพัฒนานะครับมีการเรียนรู้เรื่อง สัมมาสมาธิ นะครับให้เกิดขึ้น จึงสามารถเดินทางสู่การเรียนรู้ได้นะครับ เรามาคุยกันเรื่องอะไรก็ตามของที่มีคุณค่า นะครับ มากที่สุดสำหรับเรานั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นของที่มีคุณค่ากับเราอย่างนี้ เราจะเห็นว่าบางครั้งเราเห็นคุณแม่ของเราเนี่ยนะ มีความรู้สึก ไม่สบายทางใจ ก็เลยมีความรู้สึกร่ำไห้ลำพัน ก็ได้เห็นกันเหมือนกันในช่วงหนึ่งช่วงใด ที่ภายในบ้านนั้นเกิดความรู้สึก บกพร่องขาดแคลน สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะมีมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามถ้าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ของเรามีความเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะได้ นั่นหมายถึงเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเช่นกัน นะครับทำให้ท่านเศร้าใจเราก็ได้บาปได้กรรมนะครับ แต่จะทำให้ท่านมีความสุขมีความเจริญอยู่ในศีลในธรรมนั่นหมายถึงเรา ก็ยอมรับไปว่ามี เขาเรียกการที่เราเจริญกุศลก็จะได้พบได้เจอนะครับทำให้เรามีความเจริญยิ่งขึ้น สามารถเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ได้ถึงที่สุดเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ในกระแสธรรมในกระแสโลก มีเกิดก็ต้องมีจากนะครับมีมาก็ต้องมีไป นะ มียามเล็กๆก็มีโตๆก็เป็นเรื่องตรงข้ามแต่เป็นกระแสแห่งความเป็นจริง นะครับพวกเราทั้งหลายนั้น จะต้องสามารถนำมาพูดจากันนะครับ ในสิ่งต่างๆที่เราใช้ชีวิต นะครับทางกายทางวาจาทางใจของเรา นะครับ เราจะถมไปด้วยน้ำนะครับซึ่งไม่มีสิ่งรองรับเป็นภาชนะใดๆเราก็จะเห็นว่าก็เกิดความสูญเปล่าของชีวิต พวกเรานะครับ นะถ้าหากว่าเราถมไปด้วยดิน นะครับทางกายทางวาจาทางใจแล้วก็ฝึกสติตามรู้จักสิ่งที่เป็น ตัวเราให้ดีสิ่งที่เป็นนามธรรม เราก็จะสามารถเจริญขึ้นและเข้าถึงได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิต ในกระแสโลกก็ดีในกระแสธรรมก็ดี เราสามารถใช้ชีวิตควบคู่กันไปอย่างนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นปริศนาต่างๆเราได้น้อมดูนั้นเป็นเรื่องราวของการหยิบเหตุหยิบผล นำมาสู่การพิจารณากันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิต ในกระแสโลก เราต้องมีการเจริญไปด้วยกระแสธรรม ก็หมายถึงเราจะต้องสั่งสมไปด้วยวัตถุปัจจัยสี่ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตประคับประคองกันแดดกันฝน แล้วก็มีอาชีพในการเลี้ยงชีพ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดมองว่าเป็นเรื่องจำเป็นมาก แล้วก็ควรที่จะกระทำ นะครับเพราะฉะนั้นทำไมต้องเห็นว่าต้องกระทำคือความสุขมนุษย์เราเนี่ยประกอบไปด้วย ประสุขที่เกิดจากทางกายมีปัจจัยสี่พร้อม สุขที่เกิดจากทางใจที่มีการ เห็นประโยชน์และก็มีการวางใจ นะครับแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นหมายถึงประโยชน์ ที่สุดนะฮะของการที่เรียนรู้ ต่างๆเหล่านี้ นะจะเห็นว่าพวกเรานั้นต้องสร้างความเพียรนะครับ พอเราสร้างความเพียรเนี่ยนะฮะขยันหมั่นเพียรดูแลสุขภาพดูแลเรื่องอาหาร ดูแลเรื่องสภาวะจิตใจที่มีสภาวะลับแล้วเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเห็นว่าบุคคลใดก็ตามถ้าไม่ได้ฝึกสติปัฏฐาน ไม่ได้ฝึกรู้ตามภาวะที่เป็นจริง ในบางครั้งหลายท่านหลายคนก็มีโอกาสผิดพลาด นะผิดพลาดในเรื่องใหญ่เหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นจริงในกระแสโลก ต้องมีกฎระเบียบมีกฎหมายนะครับ มีวัฒนธรรมประเพณีนะครับต่างๆเหล่านี้ เราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ เราจะเอาอย่างไรดีถมน้ำ สุดท้ายน้ำก็เก็บไม่อยู่ก็ละลายหายไปหมด ถ้าเก็บดิน นะครับสั่งสมไปด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้ว เราก็จะได้เก็บเกี่ยวเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และได้ร่วมอนุโมทนากันด้วยนะครับเรียกว่าสั่งสมหนทาง ให้มีปัญญาดับทุกข์ นั่นเองนะครับ ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ได้โปรดยกระดับจิตของข้าพเจ้า ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับให้เกิด มรรคผลนิพพานก็ดี ให้เจริญไปด้วยความคล่องตัวก็ดีนะครับผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ